สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ คันนี้ขายเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้เป็น Mazda สาม หนึ่งจุดหก ท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น พี แอล นะครับ คันนี้จะเป็นตัวท็อปได้สเกิร์ตรอบคันจากโรงงานนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับ โดยรวมบอดี้สวยนะ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะ ทะเบียนให้ เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ โหมดเก่านะครับ ภาษีต่อแล้วนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กสิบแปดนะ ล้อแม็กขอบสิบแปด ยางปียี่สิบสี่ ยางญี่ปุ่นนะครับ ดอกเต็มอยู่เลยนะ แบตเตอรี่ก็ยังโอเคนะครับ ฟิล์มติดมาไม่นานนะ นะครับ สีสันสวยเลยนะครับ ลองดูใกล้ๆนะทรงรถเป๊ะเลยนะ นะครับ หนึ่งจุดหก ก็น่าใช้นะครับ ตัวนี้ สภาพหลังหงหลังคานะ สีคือไม่มีที่ติเลยครับ สวยๆ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ดูสภาพภายในหน่อยนะ เบาะหนังแท้โรงงานนะครับ สภาพกิฟด้านหลังหน่อย นะครับ เบาะหลังก็แยกพับได้ ตามสไตล์มาสด้านะครับ ผ้าหลังยังกริบอยู่เลยนะ ลองดูเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ ไมล์สองแสนเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างคันนี้ firm มาก เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะ ดูแลตามระยะนะครับ มีกล้องหน้าหลังพร้อมนะครับ โยงสายเรียบร้อย ดูเครื่องยนต์ครับ นะครับ อันนี้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะสภาพคอนโซลเกียร์เก็บของนะ นะครับยังถือว่าสภาพดีน่าใช้มากนะ ไปดูส่วนอื่นกันนะครับ ประตูสี่บานนี่คือซอกเดิมหมดนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะ เนี่ยน็อตไม่เคยถอดนะครับ เป็นสีเดิมนะ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เลยนะครับ อันเนี้ยสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะ สีเดิมนะครับด้านๆประตูไม่เคยถอดนะครับ ทรงรถสวยมาก ได้ล้อแม็กจัดทรงเรียบร้อยนะครับ โช้คเดิมนะ ไม่ได้ตัดสปริงไม่ได้อะไรนะ มาสด้าจะ feeling ประมาณนี้อยู่แล้วนะ ไม่กระเด้งแน่นอนนะครับ ดูฝาท้ายเดิมๆนะ เม็ดอาร์คสองฝั่งนะ ท้ายเดิม ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะ ยังอะไรอยู่ครบนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับ คันนี้สวยกริบเลยนะ ประมาณนี้ อ่ะ ผมให้ดูฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน นะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับ ซอกเดิมๆมา เหมือนกัน นะ รอยน็อตไม่เคยถอดนะ รอยน็อตไม่เคยถอดนะครับ หลังคานี่ยังกริบ ขัดสีเรียบร้อยนะครับ ขัดไฟหน้าเรียบร้อยนะ น่าใช้มากนะครับ ปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ปีสิบเอ็ดนะ ตัว บี เค ปีสิบเอ็ด ก็โช้คเดิมตะเข็บเดิมนะครับขออนุญาตนะครับทั้งสองฝั่งนะไปเร็วหน่อยนะ อ่ะห้องเครื่อง ไม่สั่นไม่เยิ้มนะครับ มาดูใกล้ๆมีหัวฉีดนะ เครื่องยนต์ไม่สั่นไม่เยิ้มนะ คานซ้ายขวาเดิมนะคานหน้าเดิมหมดนะครับ วัสดุต่างๆอยู่ครบหมดนะครับและติดนะ อ่ะใครหารถยนต์ใช้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ Mazda สาม บี เค เจนแรกปี สิบเอ็ด ปีสุดท้าย Minor Change เรียบร้อยนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะ มีล้อแม็กยางปี ยี่สิบสี่ ฟิล์มใหม่นะ ยางใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เครื่องยนต์นิ่งเกียร์เปลี่ยนปกติทุกเกียร์ช่วงล่าง นิ่งมากเงียบมากนะครับเพลาไม่ดังลูกปืนไม่ดังนะครับพวกลูกหมาเงินโครงต่างๆเก็บมาเรียบร้อยนะเจ้าของดูแลแล้วเขาก็ใช้อยู่ตลอดนะครับ ครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แม็กครับรถอยู่กาญจนบุรีท่ามะกานะมีบริการส่งทุกจังหวัดนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถ วิดีโอคอลดูรถได้นะครับรับรองตรงปกแน่นอนครับขอบคุณครับ